เป็นทั้งหมดที่ผมจะใช้
คดีที่สถานีตำรวจ ส่วนอีกหนึ่งแสนบาทให้ตำรวจค่ะ
ในวันนี้ โอเคแล้วก็มาสู่การทำ Unlimited Flatwork นะครับผม
มันมีคลิปอยู่สองบุคคล เราก็ เมื่อเจ้า สอบถามเจ้าตัวแล้วก็ยอมรับในส่วนของตัวทั้งสองท่าน
อย่างแรกก็เอาสี เค เจมาก่อนเลย
ตำรวจคน ผู้กองตามในคลิปเลยไหมคะ
เอ่อต้องต้องแยกเป็นงี้ครับ เคสแรกร้อยตำรวจเอกผู้กอง
แล้วก็เอาเล็กๆแบบนี้
คลิปเมื่อสักครู่นี้ร้อยตำรวจโทผู้หมวดครับ
ผม
เอ่อคนแรกไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ
จะทำ Unlimited
แต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองคนตอนนี้ไม่ได้อยู่ในการ
Flatwork ใน ในแบบผมนะครับผม
ในคดีทั้งหมดนะครับ
ก็อย่าไป
ข้อมูลพบว่าเสียงของร้อยตำรวจโทหรือว่าผู้หมวดไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายสอบสวน
อินกับมันมากเลย
แต่ว่าสามารถแก้ไขสำนวนคดีก็เป็นไปได้ว่า
อืม
อาจจะรู้จักหรือว่าเป็นเจ้าของสำนวนคดีการจับกุมผู้ต้องหาล็อตแรกสี่คนเมื่อสามสิบกรกฎาคม
ไม่มีเพลงนะ เออไม่เอาดีกว่าเอ้ย
แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นคณะทำงาน
ผมไม่เอาดีกว่าเอาแค่ทำตัวละครเคเจพอ
ส่วนตำรวจสองนายนี้จะผิดไหมเดี๋ยวรอผลตัดสินจากกรรมการตรวจสอบวินัยและอาญาค่ะ ส่วนอีกคดีมีผู้เสียหายเป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี
โอเค แล้วก็
ซึ่งถูกคนในแก๊งโอริโอโพสต์ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ลงสื่อโซเชียล
แล้วก็คุณคิดว่า
ก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ทวันพันแมนต่อยกับเคเจใครจะชนะ
ผู้กำกับการสน.ร่มเกล้าดูแล้วเชื่อว่าเอกสารนี้
ผมคิดว่า
ผ่านการตัดต่อขึ้นมา
วันพันแมนเนี่ยที่เป็นต้นฉบับที่
ตัวหนังสือไม่เหมือนเอกสารทั่วไปที่ใช้ ข้อมูลถูกต้องแค่
ทำให้เคเจเกิดมาได้นะน่าจะชนะ
ชื่อกับนามสกุลของผู้เสียหาย
ซึ่ง เคเจมีอยู่ตั้งแต่สองปีก่อนแล้วนะ
การกระทำนี้มีความผิดตามพี ดีพี เอ และอาจผิดเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารด้วย
<laughs> เออ ผมทำดอ
ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ได้หรือเปล่า
มาดูเรื่องของบ่อนการพนันกันบ้างค่ะสั่งย้ายผู้กำกับการในพื้นที่แล้วหลังจากที่ปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนขนาดใหญ่ในพื้นที่ไม่รู้ไม่เห็นได้อย่างไรเป็นปีๆ
อ่ะดูนะครับดอที่ผมจะทำ นี่ประตู ประตู กอง
แล้วบ่อนนี้มีผลดีผลเสียกับชาวบ้านอย่างไร ติดตามจากรายงานของคุณอภิเอก
ไม่ใช่กล้องดิ
ปลังโพในเจาะเกาะติดค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ แต่อย่าไปรู้ชื่อมันเลย พอรู้ชื่อแล้วต้องมาเรียกสลับกันอีก
ร่วมเจาะเกาะติดโดย
โอเค
รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
น้ำคือชีวิต ก็พูดเวอร์ปะ ถ้าเกิดคนทั้งโลกต้องการน้ำ แต่ว่าไม่มีน้ำเลย เออน้ำเป็นชีวิตจริง ยอมรับ ไม่ใช่แค่ปีก็ นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
หนีกันให้วุ่น พยายามจะมุดแอบใต้โต๊ะหนีเข้าห้องน้ำไม่ยอมออกก็มี จนเจ้าหน้าที่ต้องบอก ไปไหนไม่ได้แล้วออกมาเถอะ จึงยอมจำนนแต่โดยดี ปฏิบัติการนี้เกิดกลางดึกเมื่อวาน กลางทุ่งนาเนื้อที่ ห้าถึงสิบ ไร่ ในอำเภออม ครักษ์จังหวัดนครนายก มีประตูทางเข้าออกทางเดียว ตัวอาคารหลังคาสีม่วง เนื้อที่ประมาณ สี่ร้อย ตารางวา พื้นที่ด้านข้างและรอบๆ สามารถจอดรถได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คัน บ่อนแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างไกลชุมชนพอสมควร เราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ตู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 
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้ยินว่าแถวๆนี้มีบ่อนพนันเปิดได้ประมาณหนึ่งปี
ตูตู เออ
ไม่เคยเห็นคนของบ่อนออกมาระรานชาวบ้าน ข้อดียังมีน้อย ไม่ถึงกับสร้างรายได้ให้กับชุมชน ชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันไหมเนี่ย
เขาก็ มันเหมือนลับ
รับรับใช่ไหมเปิดมานาน
อืม อืม
เราลงพื้นที่หาเขาถามถาม
น่าจะถึงปีมั้งพี่
ไม่ถึงปีเหรอ
น่าถึง ไม่มีใครรู้
อ๋อ ต้องคนที่เล่นถึงรู้ใช่ไหม
เออใช่เขาเขาจะมีแก๊งโต๊ะของเขาอะพวกพวกเขา จะรู้กันวงในว่าวงนอกไม่รู้
ยายรู้ไหมว่าเป็นบ่อนรู้ไหม
รู้
รู้เหรอรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหก็อยู่แค่นี้ทำไมจะไม่รู้ว่าคนมาถามกันแต่แต่ไอ้ที่รู้นี่คือคนมันมาถามมานั่นอ้าว
เริ่มมาถามว่าไงเขาถาม
เออเขาถามว่าบ่อนน่ะมันเปิดตรงไหน
พวกนักเล่นน่ะเหรอ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้เออพวกเล่น
อ๋อพวกเล่นเขามาถาม
เออ
แล้วยายบอกเขาว่าไง
ก็ไม่รู้อะตอนแรกไม่รู้หรอกเออพวกพวกกันเขาไปขายกันอยู่อะ เขาบอกว่าตรงนี้มีบ่อนโอ้
เลยรู้ สอบถามข้อมูลเชิงลึกกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
โอเคผมทำเป็นแอนิเมชัน
ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าใครเจ้าของบ่อนแต่ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่มีเงินทุนหนาพอสมควรและไปทำบ่อนมาแล้วหลาย
ตีกันดีกว่า โอเค ตั้งแต่ในหนึ่งวิ
ที่น่า
เวอร์เกินไปหรือเปล่าหนึ่งวิเลยเหรอ
สนามโต๊ะ เปิดให้เล่นไฮโลและไพ่เสือมังกร มีลักษณะคล้ายกับบ่อนในเครือของเซียนสอเสือและเฮียต่อเต่าแต่จะใช่หรือไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ขยายผล
ตั้งแต่หนึ่งวิ ถึง ถึงสองวิเอ้ยไม่ใช่ ถึงสิบวิ
แต่ที่ไม่ต้องรอคือคำสั่งย้ายผู้กำกับการสภ.องครักษ์ออกนอกพื้นที่เพราะบ่อนถูกทลาย
สามสองหนึ่ง เนี่ย <laughs> หนึ่งวิผมก็ทำได้แค่นี้แหละ
ผู้เข้าไปเล่นพนันมากกว่าหนึ่งร้อยคน
ส่งมาที่บ้านเลย
เข้าข่ายเป็นบ่อนขนาดใหญ่
สามสองหนึ่ง
และยังเปิดมาเป็นเวลานาน ต้องถูกตรวจสอบทันทีว่าตำรวจปล่อยปละละเลยบกพร่องหรือได้รับผลประโยชน์ใดๆหรือไม่และที่ต้องติดตามกันต่อคือนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เคยกำหนดไว้
โอเค ได้แค่นี้แหละ
หากพบคนเล่นห้าสิบคนผู้กำกับการในพื้นที่จะต้องรับผิดชอบแต่หากมีผู้เล่นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนผู้บังคับการจะต้องรับผิดชอบ
สามสองหนึ่ง เออ
แต่คดีนี้มีผู้เล่นพนันมากกว่าสองร้อยคนเงินกองกลางมากกว่าสามล้านบาทและใครจะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไป
อันนั้นหนึ่งนาทีใช่ไหมโอเค สามสองหนึ่ง
พานุพงศ์สุปราณีถ่ายภาพ อภิเอกบลาโพทีมข่าวอายกรรมประเด็นเด็ดเจ็ดสีรายงาน
ต่อกันที่เรื่องของผู้ประกอบการรถร่วมที่เอารัดเอาเปรียบผู้โดยสารด้วยการขายตั๋วแต่ไม่มีที่นั่งปล่อยให้นั่งบ้างยืนบ้างนะคะล่าสุดนั้นบขสสั่งลงโทษแล้วค่ะใครที่ซื้อตั๋วที่นั่งรถทัวร์แล้วได้ตั๋วยืนหรือว่าตั๋วนั่งพื้น แบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้นะคะเด็กบ้างคนแก่บ้างเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อนำมาโพสต์ไว้แคปชั่นบอกว่ารถโดยสารบสเส้นทางบ้านไผ่กรุงเทพบริการตั๋วลอยไร้ที่นั่งถ้าเจอแบบ
ขับรถเองไม่ได้
โอเค
นี้ให้รีบแจ้งเบาะแสเข้ามาที่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสได้เลย
ใกล้ได้ละ ใกล้ ใกล้เสร็จแล้วในหนึ่งนาทีเนี่ย
คลิปนี้เบื้องต้นบขสลงโทษผู้ประกอบการรถร่วมคันนี้แล้ว ค่ะ พอตรวจพบเนี่ยก็นี่คือรถจดทะเบียนในนามบุคคล วิ่งให้บริการในเส้นทางกรุงเทพมหานครอุบลราชธานีเที่ยวเวลา แปดนาฬิกา รับผู้โดยสารขึ้นจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นปลายทางจังหวัดมหาสารคามกระทำความผิดก็คือบรรทุกผู้โดยสารเกินที่นั่ง นี่คือการฝ่าฝืนระเบียบและคำสั่งบริษัท ก็ลงโทษปรับ ห้าหมื่น บาท พร้อมพักใช้รถเป็นเวลา เจ็ด วัน เนื่องจากเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้โดยสาร
โอเค
ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าหากพบกระทำผิดอีกจะเจอโทษหนักถึงขั้น
โอเคเสร็จแล้วแอนิเม
เลิกสัญญาต่อไปค่ะ
ชันหนึ่งนาทีของเรานะ
เรื่องนี้เปิดเผยออกมาก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนแชร์ความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายนะคะส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
แล้วก็ต่อไป แอนิเมชัน
มีมานานแล้วโดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆ
แอนิเมชันอะไรวะ
ปีใหม่สงกรานต์แบบนี้ที่มีคนเดินทางกันเยอะๆ
แอนิเมชัน สิบนาทีแล้วก็ต่อไปคือหนึ่งชั่วโมง
ผู้โดยสารบางคนไม่มีทางเลือกค่ะ เพราะมันต้องกลับในเที่ยวนี้เวลานี้จริงๆ ก็ซื้อตั๋วไม่ทัน จำเป็นต้องยอมนั่งบ้าง
โอเค
ยืนบ้าง ทนเพราะรถมีไม่เพียงพอนะคะ
วาดอันนี้ก่อนโอ้ ไม่ใช่นุ่ม โอเค
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
มันเป็นเส้นเออ
ช่วงหน้า ไม่อยากจะคุยเรื่องของเจ๊ขายพวงมาลัยในวัดที่จังหวัดลพบุรี
เออ ได้ยังอ๋อเอ
หลวงพ่อจับหัวขโมยได้แบบคาหนังคาเขา นี่ไม่ได้มาทวงเฉยๆ สากนี่มีความหมายสยบมนุษย์ลุงได้เกิดอะไรขึ้นช่วงหน้าค่ะ
เออ อ๋อ ต่อไปซูมเข้ามา ต่อไปก็ซูมเข้ามา ซูมเข้ามา เออเออ <laughs> เอาเก็บไป ซูมเข้ามาอีก ซูมเข้ามาอีก
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน บ้านภูเขาสี่เท่าดาวนี่หอมนานเกินค่า
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง
ซูมเข้าไปอีก
เจอราคาพิเศษ เจ็ดแสน
ซูม
บาทถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
แล้วก็พอซูมเสร็จจะเห็นกับอีกสองคนที่ ที่ยืนโง่ๆอยู่ โอ้ไม่
ขอรีแมตช์ของอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ปให้ลุ้นจบที่ไฟนี้ใครจะเป็นผู้ชนะใครจะได้รับโบนัสติดตามได้ในวันลุมพินี
แกน่ะ ขโมยโทรศัพท์นี้ฉันไป เอาแล้วมันยังไงเนี่ยฮะ แค่ขโมยโทรศัพท์เอง <laughs> เออผมไม่รู้อ่ะขี้เกียจวาดด้วย แก อืม ใครไม่กดติดตามเป็น โอเค ผมจะสร้าง พี โอ วี พี โอ วี O Be the one girl, oh, we go where I we day
ของชีฟูเวอร์ ไม่ต้องห่วง ขวดนี้ช่วยได้ ดีนะที่ต้องใช้ Rejoice ทรี in วัน ช่วยฟื้นบำรุงผมให้หอมและนุ่มลื่นช่วยฟื้นบำรุงผมโคนสลบปลาย
เออ เออปุ้ม
Rejoice ทรี in วัน
ปุ้ม เออ ปุ้ม กดปุ้ม
หอม อร่อยต้องแม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้
ปุ้ม อ่ะ ปุ้ม ปุ้ม เอ้า what the hell no
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีกลับมารับชมประเด็นเด็ดเจ็ดสีกันต่อกับเรื่องที่เกริ่นกันไว้ค่ะ แม่ค้าขายของอยู่ในวัดนะคะเจอแล้วคนนี้โจรแน่ทรงโจรดูออกจะทำยังไงจะจัดการยังไงเรามันทำงานคนเดียว
ปุ้ม เอ้ยเอาอันใหม่ดีกว่า A
แล้วมีแค่สากกระ
E
เบือเอาไปดูว่าเจ๊เขาทำยังไง
E E R A R
ใครใจบุญพาที่วัดเขาสนาม
A E E.